ตื้อตื้อ ตื้อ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  มาเราเนี่ย ตีหนึ่งเลย
จริงเลยอ่ะ
ใช่
เหมือนมันออกขวาขวาไปหน่อยปะแมวรถ ไอ้แถวๆรถปะ
เออกูเห็นออกขวาสี่ตัวเมื่อไปมากับกูตัวหนึ่งอ่ะ
มาเราด้วยนะ
ว่ามึงโค้ดเปล่า
ไม่ไม่มันลงเมืองนะเนี่ย
มีบนหัวไอ้
กูลง
พี่พี่พี่เลยอะบนหัวพี่อาร์ตเลยอะ
กูลงตรงนี้ยิงแม่งเลยปะมันมันต้องลอยอ่ะ
เอาดิ
ได้รถด้วยนะเราได้รถด้วยนะ
มันลงตรงข้างมันลงก่อนนะเว้ยเพชรมีลงกูด้วย
เนี่ยมันลงตรงกูข้างหลังกูเลยเนี่ย
เฮ้ยงั้นกูลงกับมึง
ยา
เอาเลยเนี่ยเนี่ย
เอาเอาไอ้เหี้ยนี่ว่า
ตัดเลยปะ
เออซัดนั่งเลยเออสัตว์มึงพลาดแล้ว
ตัวเดียว
ชอบลุมด้วยไอ้เหี้ย
ยาได้ใช่ป่ะอันนั้นอ่ะผมได้อันนี้นะ
ไอ้ไอ้เพชรอยู่บนหัว
เออ
ปืนส้นตีน
มึงจะมาโกดังกู ไอ้ก้องมาโกดังเรามึงเข้าก่อน ตรงกูเลยตรงกูเลย
ไม่มีปืนว่ะ
เจ็บเจ็บตัวนึงเจ็บตัวหนึ่งแล้ว
สองตัวนะ กล้องตรงกูเลย
ตัวเสื้อแดงเจ็บแล้ว
เอาดิ
น้องน้องน้อง
โอ้ยเหี้ย
มีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวนึง
ไอ้เหี้ยอะไร
ตัวหนึ่ง
ไม่เจอว่ะ
เนี่ย
อยู่อยู่ป้อมข้างนอกอ่ะเออมีมีป้อมแล้วนี่หว่าหรือว่ามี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 วิ่งเข้า
ไหนอ่ะ
ซากซากซากนะกูยิงเต็มๆเลยเหี้ย
แล้ว มองไม่เห็น
แม็กกูต้องปั๊มยาแม็ก
หน้าประตูเลย
เออปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไป
น้องน้อง
สวยเพชรเหลือตัวพี่อาร์ต กับตัวไกล
ตัวกูถ้าไม่ปั๊มยาคือมันโดนลูกศรไปเต็มๆเลยอ่ะ
หน้าปั๊มพี่
แม็ก
คุมได้นะ
ไปเอามันไหม
ไปไปไป
เดินเดินพยายามเดินสามนะคุยกันนะ
ครับ
เดี๋ยวเกิดแบบเดิมอ่ะ
เพชรมาได้ปะหรือว่ามึงต้องระวังตัวหลัง
กำลัง ไม่ไม่ไม่ตัวหลังลงไหนอ่ะ
ไกลอ่ะกูไม่เห็นนะมันหลุดโฟกัสไปอ่ะ ขอขวาอ่ะ
ตรงตรงมาร์คสี่อ่ะตัวหลังลงนี่ไม่ใช่เหรอ
ไหน
แม็กไอแม็กมาดิ
ไม่ไม่นะตัวพี่อาร์ตไงมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ขอขวา
มัน
ไม่ไม่ไม่ตรงตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ
เอ้ย เจอแล้วกันนี่คุยกันว่าจะเข้าไหน
มันเดินด้วยกันนะ
เฮ้ย
กล้องเห็นปะ
เออใช่ป่าวะเมื่อกี้
ไม่รู้กูไม่เห็น
จะใส่ก็ใส่เลยเฮียมันมีแค่ตัว
ไอ้สัตว์
เดินซ้ายเดินซ้ายเอาเดินซ้ายเอา
เดียวเอง
เดินซ้ายไม่มีประตูเข้าดิเอาเอ้ยหน้าหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าหน้าประตู
จะใส่ก็ใส่เลย
โอเคได้ยินละ
ประตูหน้ามึงเลยประตูหน้า
ดูไหนวะ
เออได้ยินละ
มึงเลย
เดินตามกูหน่อยอยู่ข้างบนหัวขวามือนะบนหัว
บนหัว
จะใส่ก็ใส่
ขวามือ
กูมีแฟนไม่มี
ไม่เอา เจ็บแล้ว
โอ้
ทำไมอ่ะ เต็มเต็มเลยนะเว้ยมันมีแค่ลูกซองหัวเกาะตกตายอ่ะ
เราได้รถแล้วน่ะรถอยู่ตรงสามแยกปะ ลงไกลนะเว้ย
ตอนเพื่อนมันมาไอตัวไกลอะเพชร
ผมโคตรไกลเลยอ่ะข้างหลังมีคนปะวะตรงนี้มีคนลงปะ
เออเออ
ฮะ
ตรงไหน
ไม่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 เห็น
ตัวไหนพี่ ไม่ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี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 
ไม่มีงั้นไปฟาร์มตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวออกถนนก็วิ่งสายยาวเลยเห็นปะ
เข้ารถได้ปะ
ก็ไม่ต้องไปฟาร์มในเมืองละ
เพชรระวังด้วยเด้อ
ถ้าเกิดว่าเขา
แล้วอยู่ไหนเอ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เอ้ยกูเห็นละ
เอ้ยแล้วลงๆเลย
โดนโดน
รอ
เอาไอ้เหี้ย
เนี่ยมัน
ไอแหบกูเห็น
มอบเฉย
มอบเฉยเลยสัตว์
นะไอ้สายแหบเย็ดแม่
ไม่โดนก็คือไม่โดนอะทำไมอะ
ไม่ทำไมหรอกครับพี่แหบ
มีรถอยู่มีรถอยู่ตรงกู
ไปเลยกูมีรถเหมือนกัน
เออ
เอ้ยเฮียกูอยากดู replay เลยว่ะ
ไอ้กล้อง
อ่ะ
ต่อไปเนี้ยถ้าแบบว่าเวลาเวลาแบบเนี้ยมึงเป็นผู้ตามนะเว้ยตามตามกูหรือตามเพชรหรือตามใครอะถ้าเป็นชาร์จอะไรเงี้ย
อืม เมื่อกี้แบ่งแยกกันอีกแล้วว่าแม็กอยู่ซ้ายกล้องอยู่กลาง
ก็ประตูมันอยู่หน้าผมมาแต่แม็กเดินอ้อมไปผมไม่รู้ไง
ฝั่งซ้ายก็มีประตูประตูมันเข้าได้หมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกพี่เมื่อกี้ไม่เป็นไรหรอก
เออไม่ใช่คือมึงชาร์จดิมึงก็ต้องเดินด้วยกันจะเข้าทางไหนก็ต้องคุยกัน
เอารถด้วยกล้อง
ไหนวะ
ซ้าย
เหรอพี่
แบบ คอยมึงอะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเว้ยเดินตามเพื่อนคอยเทรดคอยดึง
ครับพี่ อะไรนะ
แค่นั้นพอเว้ย
วันนี้ฟาร์มตรงไหนอิ่มวะ
อ้าว
รู้เหมือนกันมันจะมีปูนแตกอยู่นี่
ก็พี่อ๋อบอกว่าไม่มีไม่ใช่เหรอ
ไปไปขวาได้ปะขวาซ้าย
เออมา
อ้าวมีของเลยเหรอเห็นเขาบอกว่าเอาไปแล้ว
สามเหลือไหมเขาบอก
อะไรนะ
คุณสามเหลือ
หมดละ หาสโคปใกล้ให้กู
คุณสองบ้านกูเก็บให้
ได้เลดดอทละ เอาคูณสองมา
ไม่อะไรเลยว่าแม็ก
กูมีสี่
อ๋อ ให้น้ำเหลือนะครับปะ
เอ้ยมีอันเดียว
ให้น้ำเหลือใครเปล่า
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา เพราะกูมีบักกี้อยู่แต่ไม่เอาอะ ไม่มีปืนเคอว่ะตอนนี้ ได้คูณสองแล้วกล้อง ขาดอะไรปะ
ไม่ขาดไม่ขาด กูวิ่งกลับไปเก็บแทมโฟกับไอ้นี่แล้ว
กูขาดยาใหญ่แค่นั้น ยาใหญ่กูมีอันเดียว ได้สองละ
เพชรไปรอตามเพชรดีกว่าปะ
ไปมาฟาร์มหาปืนคอน
กระท้ายมสี่ปากปืน
อาร์สี่เก็บมาแล้ว คุณหกอ่ะขึ้นมาเก็บได้ปะ
มีแล้ว
เนี่ยไม่ต้องขึ้นเลยอะ
ไอ้กล้องอะ
กูมีแล้วเหมือนกัน
แต่ท้ายสี่อ่ะ
ไทม์สี่ยังไม่มีเพื่อนแต่คูณหกมีแล้ว
ตลาดบ้านกูอะแม็กแวะก่อนเปล่า ไม่รับเหลืออ๋อไม่มีใครเอา
ผ่านคลิปตั้งอ่ะมีคลิปแดง
เออคลิปแท่งที่เจออยู่ บอกเช้าไปเดี๋ยวหาให้
มาเลยก็ได้
เอาขับไป ทำให้ขับโคตรยาก
แต่วงที่ตู่แล้ว
ลาคอมนี่มีมาไว้ในไอ้เหี้ย
ตอนลงไม่ได้มองได้เฮียโฟกัส อ้อมเมืองมาล่ะหรือว่าไง
เออ
ข้อหนึ่งหมวกหนึ่ง ช้านะเพลงแบบ
เออกูก็ช้านะ
ไกล
ทางแม่งขับยากมากเลย ให้เป็นรถร้อยไปเลยใช่ปะ
ยังไม่ได้เปลี่ยน
ไม่แม็กอะแม็กจะเปลี่ยนปะ
กูกูเปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนแล้ว
โอเค
หาที่ก่อนนะ
เขาแค่ขอบก่อนก็ได้นะพี่ว่า
เออโทษทีแบบมีงานอ่ะ
ถึงยังไงเกมหน้าไม่อยู่แล้ว
อยู่อยู่อยู่เนี่ยแหละแต่เกม อาจจะสั่งน้อยต้องคุยงาน
เออเออ
ไม่มีใครมาอะไรเนี่ยรถรถลอยยังอยู่
เออ เห็นได้ก็เปลี่ยนดูน้ำมันดู
เปลี่ยน
เฮ้ยมีรถมีรถตามหลังไปสามสี่คันเลยเย็ดแม่
เราตามหลังมึงไปเฮีย
ตามหลังมึงไปเลยเพื่อน
แม็กตัดซ้ายได้ป่ะตัดซ้ายกระโดดยิงดีกว่า
เออกูตัดแล้วกูตัดแล้ว
มันเห็นเราปะวะมึงว่า
ไม่รู้อ่ะ กูว่ามันปิดเสียงขับรถอยู่นะ
เนี่ยขี่มาแล้วตัดหน้ากูเก็บรถ
เออ
แม็กกูปั๊มยานะ
เรือปั๊มด้วย
ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
แม็กรถไหลวะ
เท่าไหร่ลงมา
ปั๊มยาปั๊มยามึง
กี่ตัวครบปะ
ไม่รู้ น่าจะครบน่าจะครบ
แต่กูเห็นสามคันเลยอะ อันนี้ก็
ยา รีบขี่มาหากูหน่อย
ตามไปอยู่
กำลังไป ไกล
ขับลายขับลายถนนได้
มันไปต่อแล้วมันไปต่อแล้ว
เมื่อกี้มึงได้ปะ
ได้ได้
โอเคแบบ
พวกนี้น่าจะเป็นตี้ที่บินข้างๆตามกับเราปะ
อ่าเป็นที่ลาขอบ อาจจะโดนดักนะเราอ่ะถ้าตามถนนอ่ะ
อืม
ศพมันมียาน้ำยาอะไรปะ
ไปเล่นไปเล่น เก็บมาแล้วกูมีน้อยเหมือนกัน
เดี๋ยวกูไม่มีวะ
จะ
ตัว
เหลือเฟิร์สสองยา
แบ่งไปก่อน
ใหญ่ๆเหลืออันเดียว
น้ำสอง เหลือเฟิร์สสองยาน้ำสองเป็นเดทสิบสี่
ก็ตรงเข้าวงเลยไม่ได้เหรอ
ตรงเข้าไปเลยเหรอ
แล้วเรื่องกูคุยงาน
ไม่ดีวะเพชร
ขี่เข้าเมืองไปอะขี่เข้าเมืองไป ขี่เข้าเมืองไปเลยแล้วไปหาที่เลย
พวกเราเข้ามาแล้วเราไปเริ่ม
เออไปหาที่จอดแถวเนินอะ
เออ
โอ้ยเนินส้นตีน
ระวังพวกเฮียเมื่อกี้ด้วย
มันขี่ตรงยาวไปเลยเว้ย
เออ
เออโอ้ย
กูเลยให้มึงขี่เข้าเมืองนั่นแหละ
โอ้โหเย็ดแม่เอาดีเหอะ
ขึ้นไหนไป
หัวใช้เท้าไอสัตว์อยู่หลังเนิน ทุบได้ โคตรเลยเฮีย
ยังไม่ได้ฟาร์มนะตอนนี้ เราฟาร์มหายาหาอะไรก่อนปะ
สะดุ้งเลยสัตว์
หรือว่ายังไงเพชร
แล้วแต่แล้วแต่มึงจะฟาร์มก็ฟาร์ม
ไปใกล้ๆได้ปะล่ะหนำมงหนำมวยอ่ะกูว่าดูดีกว่า
เออไปไปไป
เฮียใหญ่แกน้อยมึงอ่ะ
ห้า
แต่ทางครับปะ
เก็บไว้เอาเอา
โทษโทษโทษ
เออเออ ไม่มีไฟเลี้ยวนะ
เดี๋ยวมึงเปิดไฟวะโทษทีกันนี้มีไฟ
โอ้มึงไม่ต้องพูดดิสองรอบเลยวันนี้มึงอะ
มึงฟาร์มไปเลยสองคนอ่ะกูไปหาหาหา
เออมาละ
กูได้นะกูพอได้แล้วอะพอได้เล่นเลย
กูได้ใหญ่ๆเพิ่มอีกนะ
กูตอนนี้กูเล่นได้เลยขอแค่ปั๊มยาก่อนนะ
เราบนหัวเรามี
เออ
ได้ยาโคตรเยอะไอ้สัส
คือตอนนี้พี่พี่พี่ขอข้อมูลเลยตรงนี้มีมีคนเหรอ
มันมีตี้ที่ขับไปก่อนเราไง
มันมีที่ขับผ่านไปก่อนเราอะที่ไอ้เพชรรับอะ
อ่า
เดี๋ยวผมก็เออกูกระจายไปซ้ายให้มัน
กูของพอแล้วไอ้อะ
โล่งหมดเลย ไปหาต่อ
ตายใช่ปะ
เออซ้ายมึงโล่งหมดเลย
ถ้ากูข้ามไปเขาหน้าเลยได้ปะ แต่เขาหน้าก่อน
บ้านปูนแตกมันโล่งปะวะ
เฮ้ย บนแหลกตรงนั้นก็โล่งตรงตรงนี้ก็ยังเงียบอ่ะ
ปูนแตกมันตกไปกูดังได้นะเว้ยหรือไม่ก็ขึ้นข้างบนไปข้างบน
เนี่ยเนี่ยตรงกูเนี่ย
เล่นข้างบนดีกว่า
แอ่งนี้แอ่งนี้เล่นได้ไหมอะศูนย์ศูนย์ปะ
อ๋อเออ
ตุนอยู่ตรงนั้นอะมังซี่อะตุน
ไปตอนนี้มันซุนเลย
งั้นก็คือก็เล่นตรงนี้ก็ได้นะ
โดนโดนอีกฝั่งเคอฟรีพี่แต่แอง
ไม่ต้องไปขอบไปเรื่อยๆตอน
mark สี่ตรงเนี้ยเล่นได้ไหม
ได้มาสิ
ได้อยู่อะ
โกดังไม่มีรถจอดนะแต่มันเก็บด้านในโกดังได้ว่ะใช่ไหม
เออ เช็คก่อน เออมึงเช็คหน้ามังซี่ก่อน
ไม่เล่นเล่นแค่
ถ้าหลังรับกันเนี่ย
mark สี่ก่อนก็ได้เพราะ mark สี่โกดังก็ไม่ต่างกันหรอก
ขวารับกัน
นี่ตรงนี้ก็เป็นเขาเนี่ยไปเล่นเลย
เฮ้ยในในในนี้มีคนจอดมึงมึงมาร์คสองอะเออ
มาสอง แล้วมาสี่น่าจะมีเลย
อ่าเสียงยิงอยู่ตรงนี้พวกแต่พวกมึงอาจจะมั้งหนึ่งอ่ะ เสียงยิงเพียบเลยเหมือนมารับรถอ่ะน่าจะริมถนนปะ แดงบ้านนะ
ใช่ใช่นี่ไอ้เหี้ยมึงระวังด้วย
ก็ไม่เห็นมีใครนะ
มาร์คสองมีคนนะ มาร์คสองมีรถอะไม่มีคนหรอกแต่มีรถอะ จอดอยู่ข้างบ้านเลย
หันกลับมาดูข้างหลังก่อนกล้อง
เราเช็ค เออเรา
เออเดินเดินเดินเช็คเสร็จ
เราเช็คในบ้านก่อนได้ปะ
ขออยู่ตรงนี้ก่อน
นั่นน่ะมันจะเดินมาปลดเราปะ
โคตรดังทำไมมันเงียบจังวะไอ้เหี้ย
ถ้ามันมาทางนั้นน่ะ
ไปเล่นให้
ตีนะ
เห็นละ กูยิงได้นะเว้ย
ยิงเลยยิงเลย
เปิดเลย
แต่แล้วยิงเลย
น้อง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 
ความยากของได้เพชรต้องฝืนหรอก
กูปล่อยในวงมาโฟกัสหลักกับพวกมึงแล้วนะ
มี มีหมวกไหมกล้อง
หรือยังไง
ในบ้านอ่ะ
มันจะมีหมวกหนึ่งนะ
ไม่หมวกมึงไม่แตกไม่ใช่เหรอ
มึงแตกแตกแตกกล้องมาเล่นแทนกูเลยเล่น
ทำไมกูเห็นเต็มวะ
ได้ได้
แทนกูเลย
บัก
มันอยู่ตรงไหนล่าสุดอะ
ข้างหน้าตรงเนี้ยนะครับ
ไกลตัวน็อกอะ กูไม่เห็นเพื่อนมันเลยวะ
มันรับกับมันยิงไอ้บ้านข้างล่างอยู่เว้ยฝั่งเนี้ย
ไอ้เหี้ยในบ้านกูก็ไม่รู้ได้มีคนหรือเปล่าเนี่ยว่าติ่มหรือเหี้ยอะไรอะบ้านอิฐอะมึงล็อกไว้ก่อนก็ได้นะ
ไม่ คุณแหลกที่อะไร
เพราะรถมันอยู่ในบ้านเว้ย
ไม่มุมปิดมุมไม่กล้องอ่ะ
แต่ เออไม่ล็อกให้มัน
กระจายกันเล่น
ปูนแตก
ไม่ออกอะ
หน่อยเดี๋ยว
ปูนแตกยังยังมียังมีคนรับรถอยู่เลย
แบ่งกันดูหน่อยเดี๋ยวแบ่งกันดูหน่อย
ว่าเราเดินเราเดินบนเขาได้
ได้ได้ได้
เช็คข้างเช็ค
เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะดูซ้ายให้
เช็คข้างหน้าคนหนึ่งอ่ะเช็คข้างหน้าเช็คข่าวข้างหน้าคนหนึ่ง
ขึ้นได้ป่าวตรงนี้
ก็ไม่ต้องกล้องกลับมากลับมากูเล่นในตรงนั้น
โอเค กูดูข่าวตัวนี้แป๊บนึง
โคดังมันเงียบจริงนะเนี่ย
มันลากรถผ่านบ้านนี้แต่มันเอ้ยจอดละ จอดบ้านนี้
เออกลับมาเลยกลับมาเลย ไปหาที่
ได้ปะ
แป๊บนึงนะพี่
หรือยังไง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตัว mark สองเหมือนมีคนนะ
ดูดูดูที่จะเล่นให้หน่อยดิ
มีคนมีคนตัว mark สองอะ
ดูดูที่จะเล่นให้หน่อยดูที่จะเล่นก่อนดิ
แป๊บแป๊บแป๊บ
มีแล้วมีแล้วดูดิมันไกลๆ
มีมี
ไอเนี่ยตรงนี้เล่นได้ไหม
mark สามมี
ตารางนี้ออกไปแล้ว
มาร์คสี่
ไอ้กล้องไปดูดิไอ้ไอ้เพจต้องดูอะ
ตรงไหนนะ มาสี่
เส้น
ยากยากตรงนั้นยาก
เราหาแถวด้านหน้าเราก่อนไหม
โหยที่กระต๊อบไม่มีคนนี่หว่า บ้านกลางวงเงียบเลยนั่นน่ะ
บ้านเออบ้านบ้านเนี้ยเงียบแต่
เนี่ย
ไปได้นะเว้ยต้อง
คือ
ไปได้ปะ
ตัดลายนี้
คือเมื่อกี้กูบอกแล้วว่ามันมีสโมกไฟกันไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วเปล่า
เฮ้ยเนี่ยมีคนเข้าแล้วไอ้สัตว์ ขอบถนนตรงนี้ก็เล่นได้นะเว้ย
ไปแตะก่อนไปแตะ mark หนึ่งก่อนไปแตะ mark หนึ่งก่อนไป มันออกไปแล้วนี่ แตะ mark หนึ่งก่อน
ครั้งหนึ่ง โอ้
ต้องไปทางไหนน่ะ
วงเจ็บ
เออวงเจ็บแล้วเนี่ยใช่ไหม
ลงทำพวกมึงไม่ได้เหรอ
ต้องลงทางพวกกูอะแล้ว
ต้องไป
เออ
ลงมึงในรถใช่ป่ะ
มี
กูนึกว่ามึงลงไปแล้วขึ้นมาอีก
ไม่คือพี่อาร์ตย้ายไปฝั่งนู้นแต่คือถ้ามาลายเนี้ยเราไปไปไปไม่ได้เว้ย
เออแต่แบบต้องต้องลงฝั่งนี้แล้วเว้ยวงมันจุ่มนานเกิน
เออไปไม่ได้แล้ว
ด้านบนนี้ก็มี
มีพี่มาร์คสี่อะ
แค่นึงนะ
แล้วก็เอาเส้นออกดิ เอายังไงเนี่ย ไปไหนเนี่ย
ดูให้อยู่
ล้อ ล้อล้อล้องี้ไปได้ปะไปเล่นอ่ะ
ไปบ้านนี้มันไปกันบ้านนี้มันไปกันแจมได้เปล่า
ความยาวได้นะตรงเนี้ย
หรือยังไง
บ้านหนึ่งเหรอ
ไปขวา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 
พอบ้านหนึ่งไปกัน
มาขวาก่อนได้ไหม
ไปขวาก่อนไปขวาก่อน
อ่าโอเคโอเค
หาที่เล่นก่อนนะหายิงอ่ะมันไม่มีผลน่ะ
อ่ะมันไฟกันแล้วอ่ะ ไม่หมายถึงว่าให้เราไปแจมไงเราจะได้ปิด
เออ
ตรงร่องนี้มันเล่นไม่ได้เหรอวะ
มึงจอดบ้านมองก่อนได้นะกล้อง
เนี่ยร่องเนี้ยมาร์คสี่อ่ะเล่นได้เลย
พยายามดูให้ เล่นได้สบาย
ขยับเข้าไปอีกเนี่ยตรงเนี้ยก็ปิดหมดแล้วนะ
ผมมาละ
ได้ไหมตรงแม็กได้หมดเลยใช่ปะ
มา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 ต้องปิดมุมบ้านฝั่งตรงข้ามนะ
เล่นรอบ
กับบนเขาอะ
สวยเลยอ่ะ
ข้างหลังมีนะแม็กมาร์คสาม
ความยากอ่ะ ก็บั๊กเคี้ยอะไรวะเนี่ย
เออตรงกูเล่นได้อยู่เอารถมาบัง บ้านอยู่ในบ้านอยู่ไอ้พวกมาสามอยู่บ้านนี้ไว้
ต่อต่อต่อเป็นแนวยาวอ่ะอยากแม็กอะ
ต่อตูดกูได้นะ ต่อตูดกูไอ้กล้อง
ต้องต่อตูดแทน
แต่มึงระวังบ้านยิงกับบนเขาอะ
เออ สวยแล้ว
ไปบ้านที่มันมองเรา
ดูแล้วดูแล้ว แจ้งไปแล้ว
ยังเล่นได้ชัวร์ๆอยู่อ่ะ
โอ้โสวย
ต้องรับรับหลังก่อนไหม
บ้านน่ะเล่นไม่ได้รับบ้านอย่างเดียวอะตอนนี้โฟกัสบ้านอย่างเดียวอะ
ใช่
คือถ้าบ้านมันเดินมามาอย่างเงี้ยตรงที่พี่ควายมามันจะมากดเราฟรีนะเว้ยตรง mark หนึ่งอะเฮ้ยมันเดินไม่ได้ดิมันต้องโดน
มันมีบ้านมันมันมีบ้านนี้อยู่
mark หนึ่งยิงปะ
มันโดนฝั่งตรงข้ามกดปะ
มันโดนยิงหมดเลย
เออมันมันมาไม่ได้มันมี way เดียวคือแทงเราตรงๆ
หรือไม่ก็ขับผ่านไปเลยอะแค่นั้นแหละ
เตรียมแกนเนตไว้นะเว้ยถ้ามันมาแล้วก็ถอยอ่ะ
ถ้ามันมาจริงๆถ้ามันมาบนหัวเราจริงๆเราสมองปิดไปก่อนไหม
ไอ้แม็ก เอาแปดห้าไป
เล่นตรงนี้แล้วถอยไปข้างหลังให้
เออลองลอง
ตั้งรถเป็นแนวให้หน่อย
แต่มึงต้องดูมุมดีๆอะว่าเปิดบ้านบ้านฝั่งตรงข้ามปะ
ตอนนั้นเหมือนมันจะเปิดบ้านนะเว้ยใช่ป่ะ
โอ้โหเต็มเต็มเย็ดแม่
เออเปิดเต็มๆเลย
ยา ยา ยานะเจ๊
สโมกไหม
มองแค่ไหนกูกูกลัวมันยิงชาร์จอะช่วย
แม็กอะไอเอารถแม็กอะไอเอารถเพชรอะทำมุมกั้นข้างบนได้ไหมอะถ้างั้นอะ
กันหลัง
ข้างบนไหน
อืมกั้นหลายกล้องอะต่อต่อจากรถแดงอะอย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องหน่อย
เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาอยู่
กูไม่รู้ว่ารถแดงอยู่ตรงไหนที่มาจากบ้าน
ตรงรถต่อยกล้องเลยอะเออแล้วปิดบนเขาแทนอะ
ถูกใช่ปะที่ผมตั้งอ่ะ
ทำไม ทำไมสโมกวะ
ก็แม็กโดนยิง ต้องปั๊มยา
รอดอยู่แหละแต่ไม่เป็นไรสโมองไว้ก่อน มันจะมองเห็นยาก
ไปเสร็จรถดีๆไป
กูไม่มีหมวกเลยนะเพื่อน
ได้ดิ
หนึ่งแม่งไม่ช่วยเลย
งั้นมึงก็ไม่ต้องวัดเลย
ไม่ไม่วัดอยู่แล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะจริงๆมึงต้องเอารถแดงอ่ะตั้งแบบกูเว้ยตั้งชิดหลังรถรถรถร้อยมึงอ่ะ มึงเล่นอย่างนี้ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยตรงกลางเลย ออกแล้วออกแล้วบ้านออกแล้วออกซ้ายไป
ไปดิไปไหน
ไอ้ตัวล็อกอยู่
มีตัวอยู่ในบ้าน
น่าจะไม่เล่นเล่นฝั่งนู้นอะเรากดมันได้น่ะ
แล้วมันโดนรับมันโดนอีกอีกรับ
เฮ้ยเรากดมันฟรี
แต่มันโดยตี้แล้วมันโดยต้าแล้ว
กดมันฟรี
เออโฟกัสช่วยมันเว้ย
ฟรีตรงเนี้ยมาร์คสี่อะ
ไอ้ที่ล่างอ่ะไอ้ที่บนอ่ะ
ไม่มันมีตัวบ้านอยู่นี่ตัวบ้าน
เออตัวบ้าน
วิ่งแล้ววิ่งแล้วยิงฟรีเว้ยออกถนนสองนัดแล้ว สาม
เฮ้ยจะตอบวะ
ยิงไม่โดนมัน
ยากูรับปั๊มยา
เนี่ยข้างบนรู้ได้แล้วเพื่อน
บ้านยังเหลือนะบ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้า
เออมึงมึงเล่นเพื่อนไปแล้วปล่อย
เออ
ไปก็ได้
เฮ้ย
มาปะ
ขวายิงขวายิงกูชอบเฮ้ย
เอ้า
พยายามเล่นในกำบังไว้ดีกว่าวะ
ร่วมมันไปแม็กไอ้เหี้ยวงหน้าเราเราอาจต้องเล่นตรงมัน
ปั๊มยา ปั๊มยานะ มันมีรถปะวะไอ้เหี้ยนะบ้านฟ้าน่ะ วิ่งแล้วมันวิ่งลงกัน กูรีบไอ้แม็ก
เอาข้างบนก่อนดิเอาข้างบนก่อนเอาข้างบนก่อน
เห็นแล้ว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 
ไอ้เหี้ยนั้นเราค่อยทิ่มมันก็ได้สัตว์ตัวเดียว ตายแล้วน่ะ เอ้ยไม่ตายเหี้ย
แม่งเล่นได้เหี้ย
โฟกัสขวาบนไว้ โฟกัสขวาบนไว้มึงอะ
ถึงยายเพชร เก็บยา
จอดเวลามึงขับขับรถชาร์จอ่ะมึงจอดอย่างนี้ได้วะ
เก็บ smoke เก็บ smoke เน็ต smoke ดิ
มึงจอดอย่างนี้ได้ปะแบบว่าหันหันหัวชนอ่ะ ได้ไหม แล้วทำเอารถตัวเองทำเป็นกำบังไฟกับมันอ่ะเออ
ว่าไงพี่ เออ
หมดแล้วเหรออ่ะ
มีกันเนตดิ
โอ้เฮ้ย smoke ได้มาสามลูกสวย
พวกมันอาจจะอาจจะ option หมดนะเว้ย
ไปเลยปะ
ไปเลยก็ได้
ไม่มึงจำฟีดเมื่อกี้ไม่ได้เหรอมันตายแล้วตัวขวาบนอ่ะ
อ่า ไปขึ้นไปขวาบนเลยก็ได้ปะ
ไม่ได้ดูกันเลยเหรอวะ ขวาบนตายแล้วใครจะ
เออก็ขึ้นไป
มันคือตัวเอฟ
ทำอะไรก็คิดเอาเลย
เลยก็ได้ใช่ปะล่ะ
เอสที่อะไรนั่นใช่ปะ
จะทำอะไรทำเลยขวามันไม่มีแล้ว
ไม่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 
ไม่ต้อง smoke ดิเราขับรถรอบเนินต่ำไปดิ
ไม่ต้องสมมติดิเอาออกเลยเนี่ยสองสองคันอ่ะ
ขับเนินต่ำเนี่ยเอารถแดงกูไป
ขับรถพุ่งพุ่งพุ่งเข้าเขาอ่ะแล้วเอาเนี่ยเอาไปกำบังอ่ะ ตัวแรกยิงไปตัวที่สองปาระเบิดแค่นั้นเอง
พ่อสวยหมดเลย
เนี่ยมองไฟฟ้านี่ก็ได้
ไปมีคน
เออมีคนไง
ก็
ตาย
โอ้ แม็กเอารถเอาเก็บรถก่อนแม็ก
เอาได้วะพี่
ได้
พี่บอกว่า
ระเบิดหลัง
หลังมามา
เอายากไหม เอา